ทางบึงกาฬนะครับ
ครับ
มท.3 ตรวจแหล่งท่องเที่ยวถ้ำนาคาและก็วังนาคินเตรียมต่อยอดการพัฒนานะครับพัฒนาไปในรูปแบบใดเราไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ
ครับ ครับ
เช้ามื้อนี้เวลา 9 นาฬิกาณบริเวณวัดทิติสาธาสารารามนะครับหรือวัดตาดวิมานทิพย์นั่นเองนะครับทางขึ้นชมถ้ำนาคา นะครับอุทยานแห่งชาติภูลังกาฝั่งตำบลโพหมากแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ นายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะเดินทางมาสำรวจแหล่งท่องเที่ยวถ้ำนาคาโดยการเดินทางในครั้งนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะได้เดินทางขึ้นไปยังถ้ำนาคาโดยตัวเองและก็เพื่อให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและก็ใกล้อาสาชุมชนเพื่อสำรวจเส้นทางเพื่อที่จะพัฒนาในด้านต่างๆต่อไปนะครับว่ามีแนวทางใดที่พัฒนาได้นะครับ
อืม ครับ ครับ
หลังจากนั้นนายทรงศักดิ์ทองศรีนะครับพร้อมคณะได้เดินทางไปที่น้ำตก ตาดกินรีนะครับซึ่งอยู่บ้านนาอ่าง อำเภอตำบลโพมาแข้งอำเภอบึงหงหลงจังหวัดบึงกาฬเพื่อเยี่ยมชมวังนาคินนะครับซึ่ง
วังนาคิน
เป็นหินที่มีลักษณะ เป็นเกล็ดงูคล้ายกับถ้ำนาคานี่แหละ
ครับ
นะครับคล้ายกันนะครับเพื่อที่สำรวจความเป็นไปว่าสิได้ส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวต่อไปนะครับเนื่องจาก ต่อเนื่องจากถ้ำนาคาเพิ่นว่าซึ่งเป็นที่รู้จักของคนในทั้งประเทศแล้วนะครับ ในการนี้นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สัมภาษณ์นะครับได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวถึงการเดินทางขึ้นไปมื้อนี้ว่า มื้อนี้ได้มาทำหน้าที่ในฐานะเป็นรัฐมนตรี ซึ่งท่านนายกได้มอบหมายกำกับดูแลเรื่องการพัฒนา ก้าวไปด้วยกัน3จังหวัดนะครับบึงกาฬ สกลนครและนครพนมนะครับ บึงกาฬเป็นจังหวัดที่ ซึ่งถือว่าเพิ่งตั้งขึ้นเพิ่นว่านะครับเป็นจังหวัดใหม่ของประเทศไทยก็ว่าได้เพิ่นว่าประมาณ9ปีเข้าปีที่10บึงกาฬจึงเป็นจังหวัดที่มีความพร้อมนะครับบ่ว่าจะเป็นเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวมากมายนะครับ ผมมั่นใจว่าเป็นจังหวัดที่ ซึ่งในอนาคตนี่สิเป็นจังหวัดที่มีการกล่าวถึงและก็พัฒนานะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ที่นี่เพิ่นว่าวันนี้ผู้คนหลายคนสนใจมากก็คือถ้ำนาคานะ แต่ที่ผมอยู่ที่นี่เพิ่นว่า อยู่นี่เป็นขั้นนะครับมองเพิ่นยืนอยู่นี่เป็นขั้นนี่เป็นวังนาคินเพิ่นว่านะครับก็เป็นพื้นที่ที่หนึ่ง
อืม
ที่อยู่ในอุทยานของภูลังกานี่ละนะครับเป็นพื้นที่ที่หลายคนอาจจะยังบ่เคยหูจักมาก่อนเพิ่นว่านะครับแต่กะมื้อนี้ก็เริ่มนะครับเป็นวันการเปิดใหม่เพิ่นว่าเริ่มเปิดใหม่ มาที่นี่ก็เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสิเป็นที่ที่หนึ่งละที่คนสนใจที่สิอยากเดินทางมาเที่ยวนะครับแล้วก็เห็นแล้วก็ประทับใจเพิ่นว่าอย่างมากเลยเป็นสิ่งมหัศจรรย์ก็ว่าได้นะครับต่อไปนะครับทางจังหวัดนี่ต้องมีการพัฒนาหลายๆสิ่งหลายๆแนวนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเหล่านี้นะครับสร้างความสุขให้กับประชาชนให้มากขึ้นเพิ่นว่านะครับเรื่องของการเดินทางนะครับความสุขกายสบายและก็ความปลอดภัยความสวยงามอย่างสี่นะครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้น่าสิสร้างคุณค่าและก็ทางเศรษฐกิจนี่นะครับอย่างสูงในโอกาสต่อไป มื้อนี้รัฐบาลมีโครงการนะครับสำคัญนะครับสำคัญก็คือโครงการคนละครึ่งเพิ่นว่าโครงการดังกล่าวนี้นะครับเป็นส่วนใหญ่นี่ก็สิเน้นไปที่ การให้กับคนที่เป็นอาฐานรากนะครับได้รับ ประโยชน์นะครับผู้คนที่จำหน่ายสินค้านะครับบ่ว่าสิเป็นร้านอาหารเป็นชาวบ้านในพื้นที่ท้องถิ่นยกเว้นนิติบุคคลเพิ่นว่าเป็นร้านค้าทั่วไป อาจจะได้ใช้ประโยชน์ในการที่เชิญชวนให้ทุกคนนะครับมาใช้ประโยชน์ในการที่จะลดค่าใช้จ่ายและก็ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น นะครับเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของรัฐบาลในยุคนี้นะครับยุคที่มีโรคภัย ซึ่งนี่ก็เป็นแนวทางในการจะแก้ปัญหาให้กับบ้านเมืองได้เพิ่นว่า
เป็นรัฐมนตรีที่กำกับดูแลเรื่องของการพัฒนาขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับ3จังหวัดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นจังหวัดบึงกาฬสกลนครและนครพนม ที่บึงกาฬเป็นจังหวัดซึ่งเพิ่งถือว่าเพิ่งตั้งขึ้นมานะฮะ บอกว่าเป็นจังหวัดน้องใหม่ของประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ประมาณ9ปีเข้าปีที่10นะครับ เป็นจังหวัดถึงผมต้องเรียนกับพี่น้องทั้งหลายนะครับว่าเบื้องต้นนะฟังผมพูดวันนี้นะเป็นจังหวัดซึ่งมีความพร้อมเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวมากมาย นะครับผมมั่นใจว่าเป็นจังหวัดซึ่งในอนาคตจะเป็นจังหวัดที่มีการก้าวกระโดดทางการพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยว โดยเฉพาะที่นี่นะฮะสิ่งที่วันนี้หลายคนผู้คนหลายคนเนี่ยนะฮะสนใจมากคือเรื่องของถ้ำนาคา นะครับแต่ที่ผมยืนอยู่นี่เป็นถ้ำเขาเรียกว่านาคินนะวังนาคินนะก็เป็น พื้นที่หนึ่งที่อยู่ในเรียกอุทยานของภูลังกานะครับเป็นพื้นที่ซึ่ง หลายคน อาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับแต่วันนี้เริ่มเปิดใหม่นะครับแล้วก็มาที่นี่ก็เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่ น่าจะ เป็นที่หนึ่งที่ผู้คนต้องสนใจเดินทางมานะครับผมมาที่นี่เห็นแล้วก็ประทับใจ อย่างมากนะครับเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ก็ว่าได้นะครับซึ่งมาเนี่ยผมก็เน้นอย่างหนึ่งว่าต่อไปนี้นะครับจังหวัดเองหรือรัฐบาลเองเนี่ยจะต้อง มาพัฒนา ให้สิ่งเหล่านี้นะครับสามารถอำนวยความสะดวกกับประชาชนได้มากขึ้นโดยเฉพาะเรื่องของการเดินทางความสุขสบายเรื่องความปลอดภัยความสวยงามอย่างเงี้ยและผมเชื่อมั่นนะครับว่าสิ่งเหล่านี้จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจอย่างสูง
<laughs>
สนับสนุนโดย ยาสีฟันสมุนไพรแอสตราแซน ที่มีส่วนผสมของเปลือกมังคุดสกัด สาหร่ายแดง และสมุนไพรที่มีประโยชน์มากมาย สอบถามโทร 085 647 1234 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้